โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย อะไรนะ โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้มาถึงก็เจอเลยเหรอ โอ้ my god
Up, sister, pull up on the trigger, dance.
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอ้าวเพื่อนทำไมเพื่อนลงน้ำอย่างนั้นล่ะจ๊ะโอเคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตัวต้องเป๊กเลยไปว่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปดีกว่าไป โอ้ยนกโอ้ย โอ้ยยังไม่ทันจะเริ่มอะไรเลยไปแล้ว โอ้ยตามกูไปอีกไอ้บ้า เฮ้ยพี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง ตามมานะ ไม่ตามมาเลยนะ โอเค ว้ายแมงป่อง โอ้หมดแรงตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปหา บ้านอยู่ก่อน เป็นอันดับแรก ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปหาทำเลที่มันดีๆหน่อย วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ เราต้องไปหาทำเลบ้านก่อนว่า มัน โอ้โหย ตรงนี้แหละใช่เลย แจ่มแมวมากบอกเลยแต่ว่ามันมี โอ้มันมี นั่น raptor หนึ่งตัว กับอะไรเนี่ยไอตัวพ่นพิษเนี่ยโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย ว่า ที่ดินตรงนี้มันสวยมากเลยคุณผู้ชม เอาวะเป็นไงเป็นกันสร้างบ้านตรงนี้แหละ มันอยู่ไกลจากตรงนี้ดีเฮ้ย level up นี่หว่า มา up ก้อนเลย นี่ก่อนหน้านี้ผมก็ up ขวานไปแล้วกับ แคมป์ไฟแล้วเดี๋ยวเราจะมาทับบ้านใช่ไหม ที่มี มา up พื้นก่อนเลยพื้นแล้ว ทางเข้าประตู แต่ว่า เอาหอกก่อนดีไหมเผื่อ raptor มา เอาหอกก่อนก็ได้มา อย่างแรกเลยนะครับเราต้องทำ อะไรก่อนดีเฮ้ยอันนี้ง่ายดีอะ ต้นพริก ใช้หินหนึ่ง wood หนึ่งแล้วก็รัด10มาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับ 6 8 9 10ไม้ล้ม ก้อนหิน เฮ้ยอะไร ว้าว มึก เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย มันวิ่งไป เอามันวิ่งไป เอาเหรอ รู้จัก MoOkaK ท้ายซอยไหม เกือบตายแล้ว ซ้ายสลบ ขวาตายซ้ายสลบรู้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอีกตัวมาไอชิบหาย โอ้ยบ้าเอ้ย มาถึงกูก็เจอโจทย์เก่าเลย เดี๋ยวไอ้ที่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะ ต้องวิ่งกลับไปใหม่อีกแล้วใช่ไหม อุ้ย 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 โอ้โหโอ้โห โอ้ยบ้าโอเคมาอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย กินแล้วมันเศร้า โอเคโอ้ยเดี๋ยว เจอโจทย์เก่ากูอีกแล้ว โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยว เราต้องหาทำเลดีๆกัน โดไปเฮ้ยก้อนหินเก็บได้ไหมตอนนี้เราต้องการก้อนหินมาหนึ่งอ่ะ ก้อนหินแถวนี้เก็บไม่ได้ด้วยเหรอ ไม่ใจร้ายอย่างเงี้ย ตอนนี้เราขาด อะไรบ้างนะ เฮ้ยตอนนี้เราขาดก้อนหินอย่างเดียวที่ทำโอ้ย จัดไป ตอนนี้เราอัพกำแพง หลังคาประตูเป๊ะเวอร์ แต่ว่าตอนนี้ผมติดปัญหาเรื่อง ก้อนหินก้อนหิน เนี่ยก้อนหินก็มีเต็มอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมมันเก็บไม่ได้วะเนี่ย เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม ลงมาหยิบก้อนหินนะ อีรัวๆแล้วเนี่ย นี่ไงก้อนหินใช่ไหมไม่ใช่เหรอ มันเปลือกหอย แล้วกูจะหาก้อนหินจากไหน โอ้ยบ้าเอ้ยก้อนหินจ้า ก้อนหินจ้า พี่มีก้อนหินอ้าว <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไม่มันตีอย่างนั้นอ่ะ เราจะช่วยมันดีไหมว้ายไม่เอาวะ <laughs> อ้าไปแล้วโอ้ยตรงนี้อันตรายจริงๆเลย แสดงว่าเราต้องไปเก็บก้อนหินจากข้างนอกสินะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเก็บก้อนหินก่อนไหนไม่อยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงก้อนหิน โดก่อนโดให้เยอะๆก่อนเดี๋ยวข้างในไม่มี โดยหมดโดยหมดโดยหมดโอเค โอเคครับผมมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ยตอนนี้เราก็เวลอัพอีกแล้ว โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อีบ้าเอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอพี่เดินสะดวกเถอะไอ้ซอง ชาตินี้กูจะได้สร้างไหมเนี่ย ผมก็มายังเลย อยู่บนนี้แหละ คงไม่ตามมันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสร้างนี้ก่อน แล้วกับตอนนี้เราก็มี stone pick แล้วเนาะ เอามาไว้ช่องหนึ่งได้ไหมได้ด้วยจัดไป ตอนนี้เราก็หมดปัญหาเรื่องก้อนหินแล้วนะครับคุณผู้ชม ฟาดให้ดูเป็นตัวอย่าง ไหนไอตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะตายแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ยบ้าเอ้ย ไป กูจะผ่านไหมเนี่ย โอ้ยไอ้บ้าจระเข้โอ้ย โอ้ ยยังไม่ทันจะออกสตาร์ทเลย กูมาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย โลก่อน มาไอ้มดไอ้มดไอ้มด ไอ้มดเอ้ยกว่ากูจะมาถึงแทบลำบาก โอ้ งั้นเดี๋ยวต่อมาก็ เราก็ต้องมาสร้างขวานนี่ไงก็คือใช้ flint 1 ทับ10แล้วก็ wood 1ปาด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  หอกเอ้ยหอกใช้ wood 8เลย อัพก่อน ตอนนี้เราอัพพวกบ้านเกือบหมดแล้วเนาะนี่มีป้ายกับ เตียงนอน ชุดก่อนดีกว่า เราได้มีเสื้อผ้าใส่บ้างตอนนี้เราโชว์งามตูดอยู่เลย <laughs> ให้คุณผู้ชมดูอ่ะดูงามตูด <laughs> โอเคตอนนี้เราได้ขวานมาแล้วนะครับ ในขวานว่าขวานขวาน ปาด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  สับ แหลก เลย ทำหอกก่อนเผื่อมันมาอีกได้ไม่ต้องตายซ้ำ <laughs> โอเค ปืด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 หนึ่งแล้ว แล้วก็ เอามาไว้ช่อง3เลยดีกว่า ช่อง3คุณค่าทุกนาทีตูตีตีตีต้องทำใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอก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 อยู่ไหน ชิบหายแล้วปลาหอกปลาหอกทิ้งเลย เอา เอาโอ้ยทำไมมันรุนแรง โอ้ยอย่างงี้ โอ้ยโจทย์เก่าเมื่อกี้กูตายตรงไหนหรอวะ กูตายตรงไหนแล้วอ๋อนี่ไง กระปูเอ้ยกระเป๋า อี เก็บก่อนโดมาให้หมด เฮ้ยโจทย์เก่าเมื่อไหร่กูจะได้สร้างบ้านวะเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาสร้างบ้านกันดีกว่าโดยที่ตอนนี้เราก็ต้องสร้างพื้นก่อนเนาะ พื้นเราต้องหาทรัค20 วูด6แล้วก็ไฟเบอร์15โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะครับผม นี่อยู่ใกล้ๆเลย เฮ้ยทัชมันต้องใช้อันแรกนี่ต้องใช้ stone pick ในการหาทัช เลย แทบขาดใจ โหสัก100อ่ะ น่าจะได้อยู่ โอเค วุฒน่าจะได้แล้วมั้ง ตอนนี้เราโอ้โหเกินคาดครับน้ำหนักก่อนตอนนี้เราต้องอัพน้ำหนักยาวๆเฮ้ยมีกล่องนี่ไงกล่องกับเตียงเฮ้ย เตียงอ่ะ เตียงเราต้องเอานี้ไงเราอัพนี้แล้วนี่ว่ามันต้องใช้ point 8ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอา กล่องก่อนดีกว่า ไปตอนนี้เราได้ที่ทำพื้นแล้วใช่ป่ะ ไหนวะไหนพื้นแล้ว พื้นอยู่ไหนแล้ววะอันนี้ โอ้โหไฟเบอร์800 เยอะไปไหนตอนนี้เรา มาสร้างกันดีกว่า16 อันเลยเหรอเอาสัก4 อันก็พอเราสร้างบ้านกระจงหนึ่ง นี่เรากำลังสร้างอยู่ทำไมตอนสร้างมันวิ่งช้าวะ มาไว้ช่อง4เลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้พื้นมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยว กดสร้างกูกดตั้งเลยเดี๋ยว โอ้ยไอ้ดูกเอ้ย ตั้งก่อนตั้งใหม่ ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยว่าพื้น มาสร้างบนนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ นี่ไงได้นี่ อันนี้เราก็ ตั้งตรงไหนดีตั้งตรงนี้ดีกว่า หาทำเลตั้งดีๆอ่ะ แรมเลือดสแมนเตนมากเลยนี้บอกเลย พระเจ้าจอร์จมากเลยนี่ เฮ้ยเสียงอะไรตัวเต่ากูเหรอโอ้ยโอ้ยเจ้ โอ้ สไลด์หนอนเลย ตอนนี้เราสร้างหอกได้ไหม สร้างไม่ได้ขาดอะไรขาดฟินมา มึงรอกูแป๊บหนึ่งเพื่อนรอกูแป๊บหนึ่ง กูเอาฟินก่อน มา ปืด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  เดี๋ยวโอ้ยวิ่งช้าเลย กูฆ่ามึงได้แล้ว มึง กูฆ่ามึงได้แล้ว มันไส้มานานไอ้ตัวนี้นะพื้นอันสุดท้าย และท้ายสุด เดี๋ยวตั้งดีๆ ปาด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  โอเคแล้วตอนนี้เราก็ต้องมาทำ กำแพงใช่กำแพงนี้ต้องใช้ทัช10 วูด2แล้วก็ไฟเบอร์อีก7นะครับเราต้องทำผนัง3 3ใช่ไหมใช่3ปาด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 ระหว่างรอเราอัพ ไปก่อนเฮ้ย8 point แล้วนี่อัพเตียงมาเราตายเราจะได้เกิดนี่เลย งั้นเดี๋ยวเราเอาผนังมาไว้ แทนพื้นดีกว่า ซุปบุบโซบลกอย ผนัง เฮ้ยผนังมันต้องสร้างอีกว่ะ เฮ้ยอะไรฝนตก2 3 4อ่ะ งั้นเราตั้งก่อนเลย นะ เร็ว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 รีบรีบ อย่างเร่งด่วน โอเคตอนนี้เรา บ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนี่แล้วก็ต่อมาคือเราต้องทำ ประตูใช่ไหม ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกันทำพื้นก่อนทำเป็นเฉลียงออกมา แล้วก็มี นี่รู แล้วก็ ประตู โอเคแล้วก็มีหลังคาก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้วูดไฟเบอร์แล้วก็ชัดเนาะ ก็จะแตกต่างกันออกไปตรงที่ว่าอะไรจะใช้มากกว่ากัน โอเคงั้นเดี๋ยวประตูนี้เรา เอาไว้ชั้น4ดีกว่า เออ รถสแมนเตนมากเลยนี่บอกตรง ไปเลยประตู เดี๋ยว ทำไมไม่ขึ้นมาทำไมประตูไม่ขึ้นมา คอย ไม่ได้เหรอ cannot your not point อ๋อ มันต้องมีหลังคาก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวเรา เอาพื้นมาตั้งก่อนดีกว่าดูสเทปก็ได้ เฮ้ยสร้างอีกอันน่าจะสวยกว่า อันนี้อาจจะมั่วนิดนึง เอ้ยหลังคาหลังคาใช่หลังคา อันนี้ฝนตกแล้วต้องหาที่พักพิงกัน หลบฝนเลย ก็อีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง แล้วก็เหลือประตูใช่ไหม อีหยังกะ no snap point เราสร้างเถอะเดี๋ยวตอนนี้เรา มาสร้างเตียงกันก่อน เตียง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  โอ้ยต้องใช้หนังด้วยเหรอ ต้องใช้หนังสัตว์อีก40อันนะคุณผู้ชมตอนนี้เรา ต้องไปล่าสัตว์อีกแล้วสินะ จริงนะ มาเราทำหอกเยอะๆไปก่อนดีกว่าอุ้ย อีอีอี อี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  อ้าปิรันย่า ทำไมปิรันย่าต้องเป็นปิรันย่า ไม่รู้เหมือนกัน ปิรันย่าได้แต่เนื้อว่ะ ไม่เอาดีกว่า โอ้ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แต่ไม่มีสัตว์สักตัวเลย ไปลาก่อน ลาก่อนลาก่อน ทิมตูดมันทิมตูดมัน ไอ้ขาโนโอ้โอ้ โอ้ยบ้าเอ้ย มึงเลยมึงเลยเดี๋ยวเรามึงเลย ไอ้นี่เนาะ ไอ้ปักกิ่ง อุ้ยอุ้ย สองตัวเลยเหรอ มา เห็นไตกี้ไหมมันทำอะไรมันเกรงใจไตกี้บ้าง ทำอะไรเกรงใจไตกี้บ้างฮะ เอาละครับตอนนี้เกิดการต่อสู้กันระหว่างสองฝ่ายนะครับ อ๋อแล้วตอนนี้ไตกี้จะทำยังไงไตกี้อ้าวไตกี้โดนล้อมบักแล้วไอ้ไตกี้ชิบหายแล้ว พี่หายแล้ว โอ้ไอ้กี้กระเด็น <laughs> แล้วตอนนี้รู้สึกว่า ตัวเราร้อนจนมากเลย เราก็ต้อง สร้างเสื้อผ้าของเราก่อนภารกิจนี้นะคุณผู้ชมผมก็ต้องไป ทำยังไงก็ได้ให้ เราสามารถหาหนังมาได้ครบ 40 อัน เดี๋ยวมาเอาใจช่วยผมกันนะครับว่าผมจะสามารถทำได้หรือไม่ แต่ตอนนี้เราต้องหาอาวุธก่อน ตีได้ไหม นั่นไง <laughs> เดี๋ยว อะไร ติดอันนี้ติดอันนี้ อันนี้ เอาตีได้จัด ตาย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  ออกไม่ได้ออกไม่ได้เดี๋ยวรอมันหันหลังกลับโอ๊ย ตกใจไอ้บ้ารอมันหันหลังกลับมาก่อน พอไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวตาย ไม่อยากเดินใหม่แล้ว อาการเป็นไงบอกสิ โอ๊ยตายได้แล้วโว้ยตาย ได้แล้ว ไม่ต้องไปหาหนังไก่ ตรงนี้ก็มีได้มา28เลยโอ้กอด อ้าวทางหายแล้ววิ่งไม่ได้อะดิ วิ่งไม่ได้อะดิ เอ้ย หาไปเลยดอกนี้ โอเค โอเคแล้วก็คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ ได้เตียงแล้วตี คิดแล้วหาโอ้ยดับไปเลยดีกว่า ไหนวะ ดับติดติด อยู่ โอ้ยอย่าแกล้งจอร์ดอย่างนี้สิจ๊ะ ตั้งตรงกลางเลยอ๋อตอนนี้เราก็มีที่นอนแล้ว แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะสร้าง ไอ้นี่เราสร้างที่นอนนี่นี่ไงสร้างเตียงโอ้เราสร้างผิดใช่ไหมเนี่ยใช่จริงด้วยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างเตียงกันอีก อุ้ยทำไมมันสร้างยากสร้างเย็นอย่างนี้ นี่เลย ตั้งหัวนอนเลย ไม่เอาดีกว่าไม่สวยไม่สวย เอานี้ออกดีกว่า สบายทิ้งเลย เราตั้งทับได้ไหมเอ้ยอ้าวได้ อ๋อแจมแมวมากกูตีกระดิ่งแมว อันนี้เราก็ได้เตียงมาแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคแล้วตอนนี้เราก็มีบ้านอยู่แล้วนะครับมีเตียงพร้อมเกิดแล้วก็ทำเลสวยมากบอกเลยคุณผู้ชม นี่ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเหตุการณ์มันจะดำเนินต่อไปยังไงและเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีคลิปอะไรสนุกๆให้ดูต่อยังไงก็อย่าลืมมารับชมกันนะครับโอเคถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม